สวัสดีเพื่อนพ้องที่ต้องพี่โรนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือเกม Moonlight Blade เกม MMORPG สุดคลาสสิกจาก Garena ครับผม ต้องบอกกันนะว่าเกมนี้น่าสนใจมากนะสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้มานานต้องบอกกันนะว่าตอนนี้เกมนี้เปิดให้เราลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วครับผม มาพร้อมกับกิจกรรมสุดพรีเมียมเลย อย่างที่บอกนี่คือเกมมาใหม่จาก Garena ครับผมเกม MMORPG สุดคลาสสิกเลย นี่เป็นเกมมาใหม่ที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็น่าสนใจมากนะ เราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ ปรับแต่งบ้านของเราได้ตามแบบตามสไตล์ของเราแล้วก็ผม มีคลาสอาชีพให้เราเลือกเล่นนะคือ 6 อาชีพด้วยกันนะ คือน่าสนใจมาก ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถหรือว่า skill แตกต่างกันไปก็ผมแล้วแต่ชอบว่าผมจะเล่นคลาสไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่สำคัญเกมนี่สร้างมาจากนวนิยายของจีนด้วย เรื่องขอบฟ้าจันทราดาบของโกเลงก็ผม น่าสนใจมากนะเพื่อนๆสามารถเล่น cross platform ทั้ง PC แล้วก็ mobile ด้วย คือต่อให้เพื่อนๆใช้ PC เล่นหรือว่าใช้มือถือเล่นก็สามารถเจอกันได้นะ เพราะว่าเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเล่น cross platform ก็ได้ด้วยเป็นไงโคตรเจ๋งเลย เกมเนี่ยมาพร้อมกับกราฟิกสุดอลังการสร้างเลยครับผมความชัดระดับ 4K ทีเดียวนะ ต้องบอกกันนะว่าเกมเป็นเนื้อเรื่องน่าสนใจก็จริงภาพสวยก็จริง แต่ว่าเกมนี้มันไม่ใช่แค่เราเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะ เกมมันมีระบบ PVP ด้วยครับผมทั้ง PVP 1ต่อ1 PVP 5ต่อ5หรือว่าแม้กระทั่ง PVP 40ต่อ40ครับผมโคตรเจ๋งเลยนะ คือสนใจเกมระดับนี้มากเพราะว่ามีระบบ PVP 40ต่อ40ลองนึกภาพว่า 40 ต่อ 40 คนเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมันจะมันขนาดไหนเพราะงั้นเนี่ยไม่ควรพลาดครับผมเกมนี้ถ้าใครเป็นสาย MMO อยู่แล้วเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ ระบบครบเครื่องมากๆครับผม ซึ่งข้อมูลเกมภายในเนี่ยพูดคร่าวๆกันนี้ครับผมเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ ที่เพจกับ Moonlight Blade แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ แต่ว่าต้องบอกกันว่าเกมเนี่ยมาพร้อมกับกิจกรรมที่อลังการการสร้างมากๆครับผม คือเกมเป็นน่าสนใจมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ากิจกรรมที่มาพร้อมกับเกมไม่น่าสนใจไม่แพ้กันครับผมมาเต็มมากๆนะ ซึ่งในคลิปนี้จะพามาดูกิจกรรมแล้วก็พามาทำกิจกรรมด้วยนะ คือเพื่อนๆเนี่ยแค่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็มีสิทธิ์รับของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วครับผม ไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้เดี๋ยววันนี้จะพามาดูด้วยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งอันดับแรกเราจะพามาลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องพลาดเวลาเกมเปิดอะไรเงี้ยจะได้เล่นก่อนใครนั่นเอง แล้วก็เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับของรางวัลอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเดี๋ยวจะพามาลงทะเบียนล่วงหน้าครับผมอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปครับผมจะเขียนบอกว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะ คืออันดับแรกกดไปที่ลิงก์นั้นครับผมจะพาเพื่อนๆสู่ในเว็บนี้ นี่พอได้มาสู่ในหน้านี้แล้วนะเพื่อนๆใช้แพลตฟอร์มไหนก็สามารถกดไปที่แพลตฟอร์มนั้นได้นะ อย่างเช่นตอนนี้ Android มาแล้วก็ผมกดไปที่ Google Play เลย เพื่อลงทะเบียนล่วงหน้านะ นี่ พอเพื่อนกดเข้าไปแล้วก็จะเด้งมาสู่ในหน้านี้แล้วผมก็จะเด้งมาสู่ใน Google Play หรือว่า Play Store เลยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลย นี่แล้วก็ผมกดเข้าไปเลย นี่เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ลงทะเบียนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วก็ผม เพียงแค่นี้นะ เพียงแค่เพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้าแค่นี้เพื่อนๆจะได้รับของรางวัลสุด limited ทันทีแล้วก็ผม คือตั๋วฟ้านะจำนวน 99 ใบครับผม แล้วก็เหรียญเงินเนี่ยจำนวน 88,888 เหรียญเลยนะ ที่สำคัญเนี่ย จะได้รับตำราวีรชนขั้น 2จำนวน 5 ชิ้นอีกด้วยฉายาบุกเบิกยุทธภพอีก 1 ชิ้นนะ โคตรเจ๋งเลยครับผม คือพูดง่ายๆว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเกมเปิดมาก็เจ๋งกว่าชาวบ้านเขาแล้วอะไรเงี้ยนะ <laughs> โคตรเจ๋งแล้วครับผมเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะ คือถ้าเพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเชิญเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยมาลงทะเบียนล่วงหน้าเพิ่มเติมได้เพราะว่าคุณจะรับของต่างๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วครับผมโคตรเจ๋งเลยที่สำคัญในเกมนี้ถ้ามีคนลงทะเบียนล่วงหน้าครบ 100,000 คนเนี่ยคือจะมีสิทธิ์รับเหรียญกันจำนวน 30,000 ชิ้นอีกด้วยแต่ถ้าครบ 200,000 คนเนี่ยมีสิทธิ์รับตำราวีรชนขั้นหนึ่งในจำนวน 10 ชิ้นครับผมแต่ถ้าครบ 350,000 คนเนี่ยมีสิทธิ์รับตำราชำระจำนวน 10 ชิ้นอีกด้วยถ้าครบ 500,000 คนเนี่ยคือมีสิทธิ์รับตั๋ววีรชนจำนวน 2 ชิ้นอีกด้วยนะโคตรเยอะแล้วครับผมแต่ต้องบอกกันนะว่าถ้าเกมนี้มีคนลงทะเบียนล่วงหน้าครบ 1 ล้านคนเนี่ยคือมีสิทธิ์รับตัวละครคู่หูสีม่วงอีกด้วยครับผมจำนวน1ชิ้นอีกด้วยนะโคตรเจ๋งเลยคือแค่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้พอเกมเปิดมาเนี่ยคือรับของต่างๆคือเยอะมากๆแล้วครับผมคือแจกของในเกมคือหนักมากอยู่แล้วแต่ว่าความเจ๋งของเกมนี้มันไม่จบลงแค่นั้นครับผมเพียงแค่เพื่อนลงทะเบียนล่วงหน้าเกม Moonlight Blade เนี่ยเพื่อนจะมีโอกาสลุ้นรับรางวัลใหญ่ด้วยครับผมโคตรเจ๋งเลยคือรางวัลใหญ่น่าสนใจมากๆนะคือรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 Pro Max ครับผมเป็นไง iPad Air การ์ดจอ GeForce RTX 3070ครับผมการ์ดจอเดียวแรงมากเลยนะ และรางวัลอื่นๆอีกเพียบแล้วครับผมคือแจกของรางวัลเนี่ยคือเยอะมากๆนะเพียงแค่เพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแคปชั่นเจ๋งๆผ่าน Facebook ของเพื่อนนะโดยจะมีกติกาดังต่อไปนี้ครับผมอันดับแรกเนี่ยคือเพื่อนๆต้องลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยการกรอกข้อมูลอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับผมเพื่อทำการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคือเข้ามาในเว็บอย่างที่บอกครับผมกดลิงก์ไปใต้คลิปเลยในใต้คลิปเนี่ยคือจะมีลิงก์ให้ครับผมเพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์นั้นได้เลยแล้วก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนขึ้นครับผมนี่เราต้องใส่เบอร์มือถือแล้วก็อีเมลตรงนี้นะใส่เข้าไปเลยครับผมแล้วก็กดยืนยันข้อมูลเลยครับผม พอเพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะเด้งมาสู่ในหน้าแบบนี้ครับผมนี่พอเราลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จแล้วเนี่ย คือเราสามารถแชร์ไปที่ Facebook ได้ครับผมนี่คือขั้นตอนกิจกรรมนี้เลยนะ พอเพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมกรอกเบอร์แล้วก็กรอกอีเมลอะไรเสร็จแล้วเนี่ยยอมรับข้อตกลงอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดแชร์ไปที่ Facebook ได้ครับผมนี่กดแชร์ไปเลยแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ผมเพื่อนๆสามารถเขียนถึงเกมอะไรก็ได้นะเอาที่ว่าคนมาเห็นโพสต์เพื่อนๆเนี่ยแบบสนใจในเกมเนี่ยก็อยากเข้าไปเข้าร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยนะก็เพื่อนๆสามารถตั้งแคปชั่นเด็ดอะไรก็ได้ตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนนะครับผมนี่ถ้าเพื่อนๆคิดแคปชั่นได้แล้วแล้วก็อย่าลืมติด #moonlightblade ด้วยนะเพื่อนๆต้องติด #moonlightblade ด้วยครับผมและที่สำคัญเนี่ยต้องตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะด้วยครับผมนี่ตรงนี้เลยต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะนะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นโพสต์ของเพื่อนๆได้ครับผมตรงนี้เลยนี่พอตั้งเป็น Public เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็โพสต์ได้แล้วครับผมพอเราแชร์เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่แค่นี้ก็ผมโคตรเจ๋งเลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่แล้วนะเพียงแค่เพื่อนลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยการกรอกอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook ตั้งแคปชั่นเจ๋งๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ติด #moonlightblade เนี่ย ตั้งโพสต์เป็นสาธารณะแล้วก็โพสต์เนี่ยเพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่แล้วครับผมโคตรเจ๋งเลยนะเพราะงั้นอย่าลืมทำกันด้วยครับผมคือรางวัลเนี่ยคือเยอะมากๆเลยเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดใต้คลิปไว้อีกทีครับผมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปอ่านได้นะเพิ่มเติมได้เลยครับผมมีรางวัลเนี่ยคือเยอะมากเลย ต่อมากิจกรรมนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเชิญเพื่อนครบปุ๊บใช่ไหมเพื่อนจะได้รับของรางวัลสุด limited ด้วยครับผมพร้อมรับสิทธิ์ทดสอบ closed beta ทันทีเลยนะคือจะได้ในเกมก่อนใครเนี่ยครับผมจะได้เข้าไปทดสอบว่าในเกมมีอะไรบ้างหรือว่าอะไรอย่างงี้นะจะได้เก่งก่อนใครอะไรอย่างงี้ <laughs> พอเกมเปิดมาปุ๊บเนี่ยผู้จะได้รู้แนวทางของตัวเองอะไรอย่างงี้นะเพราะงั้นเนี่ยกิจกรรมตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับผมนี่เพื่อนสามารถกดชวนเพื่อนได้เลย ในการเชิญเพื่อนนะเพื่อนๆต้องล็อกอินด้วยบัญชี Garena เท่านั้นครับผมคือถ้าใครไม่มีบัญชี Garena เพื่อนๆสามารถสมัครได้นะในทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปครับผมคือสมัครบัญชี Garena ให้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชี Garena ครับผมนี่ล็อกอินเลย มาแล้วก็ผมแล้วก็กดยอมรับนะตรงนี้แล้วก็ชวนเพื่อนครับผม นี่ก็ผมเพียงเท่านี้เพื่อนๆจะรับลิงก์เป็นของตัวเองแล้วนะเพื่อนๆสามารถเข้าลอกลิงก์ได้ครับผมหรือว่าจะแชร์ไปใน Facebook ก็ได้เพื่อนๆสามารถเข้าลอกลิงก์นี้แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ครับผมนี่เข้าลอกลิงก์เลยสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นคนเชิญใช่ไหมแล้วก็ส่งลิงก์ให้คนอื่นครับผมนั่นคือผู้ถูกเชิญใช่ไหมและเมื่อไหร่ก็ตามในผู้ที่ถูกเชิญเนี่ยคลิกลิงก์ที่เพื่อนๆเชิญเข้ามาเนี่ยคือระบบเนี่ยจะนับว่าเพื่อนๆเนี่ยชวนเพื่อนสำเร็จแล้วนะต้องบอกกันว่าคือทั้งผู้ถูกเชิญแล้วทั้งผู้เชิญเนี่ยก็จะรับรางวัลด้วยครับผมโคตรเจ๋งเลยไม่ใช่แค่คนที่เชิญเท่านั้นถึงจะรับรางวัลนะคนที่ถูกเชิญก็จะรับรางวัลด้วยถ้าเขากดลิงก์เพื่อนๆเข้ามานะเมื่อเพื่อนเชิญเพื่อนได้สำเร็จเนี่ยคือทั้งผู้เชิญและก็ผู้ถูกเชิญเนี่ย จะได้รับรางวัลจำนวนเพื่อนที่ผู้เชิญได้ดังนี้ครับผมคือเชิญเพื่อนครบหนึ่งคนใช่ไหมคือทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญเนี่ยคือมีสิทธิ์รับรางวัลเนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมพลังขั้น2จำนวน20 ชิ้นแล้วก็ผมเป็นไงโคตรเจ๋งเลยแต่ถ้าเชิญเพื่อนครบ2คนเนี่ยทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญเนี่ยคือมีสิทธิ์รับตัว costume ด้วยจำนวน2ชิ้นแล้วก็ผมโคตรเจ๋งนะแจกของหนักมากแต่ถ้าเชิญเพื่อนครบ3คนเนี่ยทั้งผู้เชิญและก็ผู้ถูกเชิญเนี่ยคือจะมีสิทธิ์รับอุปกรณ์ประดับหลังด้วยครับผมคือแล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบเกม Moonlight Blade นะคือรอบ closed beta ด้วยนะที่ผูกกับบัญชี Garena จำนวน1สีครับผม คือเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเยอะแยะมาแล้วก็ผมโคตรเจ๋งเลยนะอย่าลืมร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยครับผมคือจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆสามารถกดดูรายละเอียดได้อีกทีครับผมผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยกรอกโค้ดที่รับจากช่องทางต่างๆเนี่ยเพื่อรับสิทธิ์เข้าทดสอบ closed beta ด้วยครับผมเป็นไงโคตรเจ๋งเลยเราจะได้ไปลองเล่นเกมก่อนใครอะไรอย่างงี้นะถ้ากรอกโค้ดสำเร็จแล้วเนี่ย จะได้รับเป็นข้อความยืนยันด้วยครับผมแล้วก็จะรับรางวัลดังนี้ด้วยนะคือสิทธิ์การทดสอบเล่นเกม Moonlight Blade ก็ผมรอบ closed beta อะไรอย่างงี้ที่ผูกกับบัญชี Garena จำนวน1สิทธิ์นะแล้วก็คือนอกจากนั้นเนี่ยผมก็จะรับของรางวัลในเกมสุดนุ่มอย่างนี้ด้วยครับผมเป็นร่มขาวนะเป็นอุปกรณ์ประดับหลังครับผมจำนวน1ชิ้นอีกด้วยโคตรเจ๋งเลย นี่คือกิจกรรมคร่าวๆครับผมคือกิจกรรมในเกมเนี่ยคือเยอะแล้วก็แจกหนักมากๆนะเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมร่วมกิจกรรมแล้วก็ผมคือจะมีรายละเอียดอีกทีให้ใต้คลิปว่าผมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะใต้คลิปแล้วก็ผม และกิจกรรมเนี่ยคือจะมีลิงก์ให้อยู่แล้วนะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ไม่ควรพลาดนะครับผมกิจกรรมเนี่ยมาเต็มมากๆนะคือกิจกรรมในเกมคือมันไม่ได้มีแค่นี้นะคือกิจกรรมเนี่ยคือมาเต็มมากๆครับผมคือหนักมากๆเลยเพราะงั้นอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกับผมเพื่อนๆสามารถกดติดตามเพจนี่รอไว้ได้ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมเจ๋งๆก็สามารถกดติดตามเพจ Moonlight Blade รอไว้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดนะทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจต่างๆแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆสามารถกดติดตามได้ครับผม จะได้ไม่พลาดข่าวสารอะไรอย่างนี้นะเจอกันหน้าผมเจ้าเกมมาเฟรมบ๊ายบาย